เสน่ห์แห่งโลกภาพยนตร์ของ Paul Thomas Anderson ในบรรดาผู้กำกับร่วมสมัยที่ได้รับการยกย่องภายใต้กรอบทฤษฎีผู้กำกับ ชื่อของ Paul Thomas Anderson หรือ PTA ได้รับการกล่าวถึงในฐานะผู้สร้างสรรค์ผลงานที่มีความโดดเด่นอย่างสม่ำเสมอ PTA มักเลือกที่จะขุดลึกลงไปในจิตใจอันบอบช้ำ และภูมิทัศน์ทางอารมณ์ของตัวละครที่ดิ้นรนอยู่บนชายขอบของสังคมอเมริกัน ภาพยนตร์ของเขาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า แต่เป็นบทสำรวจทางมานุษยวิทยา และจิตวิทยาที่เข้มข้น ผ่านการใช้ภาษาภาพยนตร์ต่างๆ สถาปัตยกรรมของตัวละครผู้บกพร่อง หัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนภาพยนตร์ทุกเรื่องของ PTA คือตัวละครของเขา พวกเขาไม่ใช่เพียงฟันเฟืองของพล็อต แต่เป็นจักรวาลทั้งใบที่ผู้ชมได้รับเชิญให้เข้าไปสำรวจความซับซ้อน และความขัดแย้งภายใน ต้นแบบของนักฝันผู้ล้มเหลว และผู้ทะเยอทะยานที่โดดเดี่ยว ตัวละครเอกของ PTA จำนวนมาก คือภาพสะท้อนของความฝันแบบอเมริกันที่บิดเบี้ยว พวกเขาถูกขับเคลื่อนด้วยความทะเยอทะยานอย่างแรงกล้า แต่ยิ่งพวกเขาปีนป่ายสูงขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งโดดเดี่ยว และว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น แดเนียล เพลนวิลจาก There Will Be Blood คือกรณีศึกษาที่สมบูรณ์แบบที่สุด เขาเริ่มต้นจากการเป็นนักขุดเหมืองผู้ต่ำต้อย แต่ความปรารถนาในน้ำมันและอำนาจ ได้เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นอสูรกายแห่งทุนนิยม ฉากสุดท้ายที่เขาพูดว่า I'm finished ไม่ใช่เสียงประกาศชัยชนะ แต่เป็นเสียงสะท้อนของจิตวิญญาณที่ถูกทำลายจนหมดสิ้น ความทะเยอทะยานของเขาได้สร้างกำแพงที่แยกเขาออกจากมนุษย์ทุกคน แม้กระทั่งลูกชายของตนเอง
I'm finished.
ในขณะเดียวกัน เดิร์ก ดิกเลอร์ จาก Boogie Nights ก็มีความทะเยอทะยานในรูปแบบที่แตกต่างออกไป เขาต้องการชื่อเสียง การยอมรับ และความรักผ่านการเป็นดาราหนังผู้ใหญ่ แต่เมื่อชื่อเสียงนั้นจางหายไป เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าสิ่งที่เขาไล่ตามนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา หรือแม้กระทั่ง เรโนลส์ วูดค็อก จาก Phantom Thread ศิลปินช่างตัดเสื้อ ผู้หมกมุ่นกับการสร้างสรรค์ความงามอันสมบูรณ์แบบ ก็มีความทะเยอทะยานทางศิลปะที่ทำให้เขาโดดเดี่ยว และไม่สามารถสร้างสัมพันธ์กับใครได้อย่างแท้จริง จนกระทั่งการมาถึงของอัลมาที่ท้าทายและรื้อสร้างโลกอันเปราะบางของเขา ตัวละครเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าในโลกของ PTA ความสำเร็จมักต้องจ่ายด้วยราคาที่แพงลิบลิ่ว นั่นคือการสูญเสียตัวตน และความสามารถในการเชื่อมต่อกับผู้อื่น ความอ้างว้างในฐานะแรงขับเคลื่อนและการแสวงหาการเชื่อมต่อ ภายใต้ความทะเยอทะยานอันเกรี้ยวกราดนั้น ซ่อนไว้ซึ่งความอ้างว้างอันเยียบเย็น ตัวละครของ PTA ต่างโหยหาการเชื่อมต่อทางอารมณ์อย่างสุดซึ้ง แบร์รี่ อีแกน ใน Punch Drunk Love คือภาพแทนของชายหนุ่มยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล และอับอายในความผิดปกติของตนเอง เขาถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่กดขี่ และไม่เคยได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริง ฉากที่เขาโทรศัพท์ไปหาบริษัทขายบริการไม่ใช่แค่เรื่องทางเพศ แต่เป็นการร้องขอการสนทนาและการเชื่อมต่อจากใครสักคนอย่างน่าเวทนา การปรากฏตัวของลีน่าจึงเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ทำให้เขากล้าที่จะเผชิญหน้ากับโลกและยอมรับตัวตนของเขา เช่นเดียวกับเฟรดดี้ เควลใน The Master ทหารผ่านศึกผู้มีบาดแผลจากสงครามที่ไม่สามารถควบคุมสัญชาตญาณดิบของตนเองได้ เขาเป็นเหมือนสัตว์ป่าที่เร่ร่อนไปอย่างไร้ทิศทาง การพบกับแลนแคสเตอร์ดอดผู้นำลัทธิเดอะคอสจึงเป็นการพยายามหาเจ้านายหรือหลักยึดให้ชีวิต ฉาก Processing อันโด่งดังที่ดอดตั้งคำถามกับเฟรดดี้อย่างต่อเนื่อง คือฉากที่ทรงพลังที่สุดฉากหนึ่งในโลกภาพยนตร์
Have you ever had bad thoughts about Master, Peggy?
Yes.
What did you think?
I thought you were fools.
Am I a fool to you?
No, sir.
มันคือการบำบัด การสารภาพบาป การเปลือยเปล่าทางจิตวิญญาณ ที่สร้างสายใยอันแปลกประหลาด และซับซ้อนระหว่างชายสองคนนี้ มันคือการแสวงหาการยอมรับในส่วนที่มืดมิดที่สุดของตนเอง ครอบครัวที่ไม่ได้ผูกพันทางสายเลือด ในฐานะที่พักพิงอันบกพร่อง PTA มักจะสำรวจแนวคิดเรื่องครอบครัวในรูปแบบที่นอกเหนือไปจากสายเลือด เขาสนใจ Found Family หรือครอบครัวที่เกิดจากการรวมตัวกันของคนนอกคอกที่สังคมไม่ยอมรับ ชุมชนในวงการหนังผู้ใหญ่ของแจ็คฮอร์เนอร์ใน Boogie Nights คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด มันคือที่พักพิงสำหรับเหล่าคนหนุ่มสาวที่หนีออกจากบ้านและแสวงหาการยอมรับ พวกเขาสร้างกฎเกณฑ์และสายสัมพันธ์ขึ้นมาเอง แม้ว่าท้ายที่สุดแล้ว ครอบครัวนี้จะเต็มไปด้วยการหักหลัง การเสพติด และความรุนแรง แต่มันก็เคยเป็นบ้านที่มอบความอบอุ่นให้พวกเขาในช่วงเวลาหนึ่ง ในทางกลับกัน ภาพยนตร์มหากาพย์อย่างแมกโนเลียได้ขยายแนวคิดนี้ให้กว้างไกลยิ่งขึ้น โดยนำเสนอเรื่องราวของกลุ่มคนแปลกหน้าที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันในซานเฟอร์นันโดวาเลแต่กลับถูกเชื่อมโยงไว้ด้วยโชคชะตา ความเจ็บปวด และความโดดเดี่ยวที่คล้ายคลึงกัน หนังเรื่องนี้คือบทพิสูจน์ว่าเราทุกคนต่างเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายครอบครัวมนุษย์ที่ใหญ่กว่าที่เราคิด แม้ว่าเราจะไม่เคยรู้จักกันก็ตาม ฝนกบที่ตกลงมาในตอนท้ายจึงไม่ใช่แค่เหตุการณ์เหนือจริง แต่เป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้าง และการให้อภัยที่อาจนำไปสู่การเยียวยา และการสร้างครอบครัวขึ้นมาใหม่ จากซากปรักหักพังของอดีต สุนทรียศาสตร์ทางภาพและเสียง PTA ไม่เพียงแต่เล่าเรื่องที่น่าสนใจ แต่เขายังเป็นปรมาจารย์ในการใช้ภาษาภาพยนตร์ เพื่อสื่อสารสภาวะภายในของตัวละครทำให้ผู้ชมไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์แต่เป็นผู้ร่วมประสบการณ์ทางอารมณ์ การถ่ายแบบต่อเนื่องและการเคลื่อนกล้องอันมีระเบียบ ลายเซ็นที่โดดเด่นของ PTA คือการออกแบบการเคลื่อนกล้องที่ซับซ้อนและมีความหมาย ฉากเปิดตัวของ Boogie Nights ที่ใช้ Steadicam ติดตามตัวละคร ยาวนานกว่า 3 นาที เป็นการแสดงให้เห็นถึงโลก อันน่าตื่นตาตื่นใจ และเปี่ยมด้วยพลังของวงการหนังผู้ใหญ่ยุค 70 ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันพาผู้ชมดำดิ่งเข้าไปในคลับ แนะนำตัวละครหลัก และสร้างจังหวะที่คึกคักให้กับภาพยนตร์ทั้งเรื่องในคราวเดียว ในทางตรงกันข้าม การเคลื่อนกล้องใน Phantom Thread กลับมีระเบียบแบบแผนและนิ่งสงบกว่ามาก มันสะท้อนถึงโลกที่ถูกควบคุมอย่างเข้มงวดของเรโนลส์ วูดค็อก ทุกการแพนกล้อง ทุกการจับภาพล้วนทำไปอย่างเชื่องช้า และประณีต เปรียบเสมือนการบรรจง เย็บปักถักร้อย บนอาภรณ์ราคาแพง การเปลี่ยนแปลงสไตล์การเคลื่อนกล้องไปตามเนื้อหาและธีมของเรื่อง คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นศิลปินที่แท้จริงของเขา ความรักในฟิล์มและเลนส์ Anamorphic PTA เป็นหนึ่งในผู้กำกับที่ยืนหยัดในการใช้ฟิล์มและเลนส์ Anamorphic ซึ่งให้ภาพอัตราส่วนกว้างและมีลักษณะเฉพาะตัว เช่น แสง flare ที่เป็นเส้นแนวนอน และ bokeh ที่เป็นวงรี การเลือกใช้เทคนิคนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม แต่เป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่อง ภูมิทัศน์อันเวิ้งว้างและว่างเปล่าของแคลิฟอร์เนียใน There Will Be Blood เมื่อถูกถ่ายทอดผ่านเลนส์ Anamorphic มันได้ขับเน้นความโดดเดี่ยวของแดเนียล เพลนวิลให้เด่นชัดยิ่งขึ้น ในขณะที่ฉากภายในที่คับแคบของบ้านใน Phantom Thread ก็ให้ความรู้สึกอึดอัดและถูกคุมขัง จอ widescreen ยังช่วยให้ PTA สามารถจัดวางตัวละคร 2 ตัวไว้ในเฟรมเดียวกัน แต่ห่างไกลกัน เพื่อแสดงถึงระยะห่างทางอารมณ์ ระหว่างพวกเขาได้อย่างมีนัยสำคัญ ดนตรีประกอบอันแปลกแยกของจอห์นนี่ กรีนวูด การร่วมงานระหว่าง PTA กับจอห์นนี่ กรีนวูด มือกีตาร์วง Radiohead ได้ก่อให้เกิดดนตรีประกอบภาพยนตร์ที่ทรงพลังและแปลกใหม่ที่สุดในศตวรรษที่ 21 ดนตรีของกรีนวูดไม่ได้ทำหน้าที่ชี้นำอารมณ์ของผู้ชมตามแบบฉบับฮอลลีวูด แต่กลับสร้างความรู้สึกที่ไม่มั่นคง ตึงเครียด และสั่นประสาท วงออเคสตราใน There Will Be Blood ที่เล่นโน้ตเสียดสีและไม่ลงรอยกัน สะท้อนความบ้าคลั่งที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของแดเนียลได้อย่างสมบูรณ์แบบ ใน The Master ดนตรีที่ใช้เครื่องสายและเครื่องเป่าลมไม้ที่ฟังดูราวกับเสียงสะกดจิต ช่วยสร้างบรรยากาศที่น่าพิศวงและไม่น่าไว้วางใจของลัทธิ The Cause ดนตรีเหล่านี้ทำงานคู่ขนานไปกับภาพเพื่อนำผู้ชมดำดิ่งลงไปสู่สภาวะจิตใต้สำนึกของตัวละคร การวิจารณ์มายาคติอเมริกัน หนังของ PTA เปรียบเสมือนบทวิพากษ์สังคมและวัฒนธรรมอเมริกัน โดยมีฉากหลังเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของประวัติศาสตร์ชาติ แคลิฟอร์เนียในฐานะแดนชำระบาปและสรวงสวรรค์ แคลิฟอร์เนีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งซานเฟอร์นันโดวาเลคือดินแดนประจำของ PTA มันเป็นทั้งสัญลักษณ์ของโอกาสและสรวงสวรรค์จอมปลอม ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 มันคือดินแดนแห่งน้ำมันและความมั่งคั่งของ There Will Be Blood ในยุค 70 มันคือศูนย์กลางของความเสรีทางเพศ และวงการหนังผู้ใหญ่ของ Boogie Nights และเป็นสนามเด็กเล่นของเหล่าวัยรุ่นใน Licorice Pizza แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความเสื่อมโทรม ความสิ้นหวัง และการแสวงหาผลประโยชน์ PTA ใช้ฉากหลังนี้เพื่อสำรวจความตึงเครียดระหว่างภาพลักษณ์อันสดใสของแคลิฟอร์เนีย หรืออีกสมญาที่ถูกเรียกกันว่ารัฐสีทอง กับความจริงอันมืดมนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง รากฐานของอเมริกา ทุนนิยม ศาสนา และความเป็นชาย หนังของเขามักจะตั้งคำถามต่อเสาหลักของสังคมอเมริกัน ทุนนิยม ซึ่งถูกนำเสนอในฐานะพลังที่กัดกร่อนความเป็นมนุษย์ ผ่านตัวละครแดเนียลเพลนวิล ศาสนาและจิตวิญญาณถูกสำรวจผ่านลัทธิที่น่ากังขาใน The Master ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเชื่อสามารถกลายเป็นเครื่องมือในการควบคุมและแสวงหาอำนาจได้อย่างไร นอกจากนี้ PTA ยังสนใจที่จะสำรวจวิกฤตความเป็นชาย Masculinity Crisis อย่างต่อเนื่อง ตัวละครชายของเขามักจะมีความเปราะบาง ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่แข็งกร้าว พวกเขาพยายามที่จะพิสูจน์ความเป็นชายผ่านอำนาจ เช่นตัวละครแดเนียลเพลนวิลเรื่องสมรรถภาพทางเพศ ผ่านตัวละครเดิร์กดิกเลอร์ หรือเรื่องการควบคุม ผ่านตัวละครเรโนลส์วูดค็อก แต่ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความไม่มั่นคงภายในของตนเอง ซึ่งเป็นการวิพากษ์ภาพลักษณ์ความเป็นชายในอุดมคติของสังคมอเมริกันได้อย่างเฉียบคม เสน่ห์อันซับซ้อนในโลกภาพยนตร์ของ Paul Thomas Anderson ไม่ได้มาจากองค์ประกอบเพียงหนึ่งเดียว แต่เกิดจากการสังเคราะห์อย่างมีชั้นเชิง ของศิลปะการเล่าเรื่องในทุกมิติ การชมภาพยนตร์ของ PTA จึงเป็นมากกว่าความบันเทิง มันคือการเดินทางเข้าไปสำรวจมุมที่มืดมิด และงดงามที่สุดของจิตใจมนุษย์ เขาทำให้เรื่องราวคนธรรมดาของเหล่าตัวละครกลายเป็นมหากาพย์ที่น่าจดจำ และทำให้ความล้มเหลวของปัจเจกบุคคลกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจในระดับสากล พร้อมทั้งยังสะท้อนมุมมองภาพใหญ่ของสังคมอเมริกัน ทั้งจิตวิญญาณ ความฝัน และความล่มสลายของมัน ซึ่งล่าสุด PTA ก็ได้มีหนังยาวเรื่องใหม่ในชื่อ One Battle After Another ที่ยังเป็นการรวบรวมนักแสดงระดับแนวหน้าแห่งยุคไว้อย่างคับคั่งเหมือนเช่นเคย ทั้งลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ ชอน เพน เบนิซิโอ เดลโตโร เรจิน่า ฮอลล์ เล่าถึงเรื่องราวเมื่อศัตรูร้ายได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง หลังจากหายตัวไปนานถึง 16 ปี ทำให้กลุ่มอดีตนักปฏิวัติต้องรวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือลูกสาวของหนึ่งในสมาชิกกลุ่มให้กลับคืนมา ตัวหนังเป็นการหวนกลับมาสู่ฉากหลังของยุคปัจจุบันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ประกอบกับรายงานที่ว่านี่คือผลงานภาพยนตร์ที่มีสเกลขนาดใหญ่ และทุนสร้างสูงสุดในชีวิตการทำงานของเขาเลยทีเดียว ว่าแล้วก็ไปร่วมเติมเต็มเสน่ห์แห่งจักรวาลโลกภาพยนตร์ของ Paul Thomas Anderson ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น กันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในโรงภาพยนตร์ได้เลยครับ